สวัสดีครับจาก GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของรุ่น 1660 Super มาให้ดูนะครับผมอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ก็คือลูกค้าแจ้งมานะครับ อันนี้ก็คือเขาโน้ตมาคร่าวๆนะครับ อาการเสียก็คือเป็นอาการ 1660 Super นะครับ ประมาณปรับต่ำสุดแล้วก็ดับเล่นเกมจอดับพัดลมเร่งแรงนะครับไอ้พัดลมเร่งแรงนะครับ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับซิลิโคนนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับตัวชิปมากกว่านะครับ ก็คืออาจงานเนี่ยอาจจะต้องไป reball ชิปนะครับ แต่ reball ชิปเนี่ยร้านไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันจะ reball ไม่ค่อยผ่านนะและอีกอย่างถ้ามันผ่านก็อาจจะอยู่ได้นาน หรืออาจจะไม่ได้นานนะครับ อันนั้นอยู่ที่คุณภาพชิปของลูกค้านะครับ แต่เราก็จะไม่ค่อยเชียร์ให้ลูกค้าซ่อมชิปสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่เป็นงานระบบไฟนะครับ อันนี้คือลูกค้าได้ลองเปลี่ยนซิลิโคนมานะครับ แต่เป็นของถูกแต่มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูอุณหภูมิที่หน้าจอก่อน ตอนนี้ test มาได้สักประมาณ 1 นาทีนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก 67 องศานะครับผม เรามาต่อครับ ลองการ์ดจอสำรองมาใช้นะคือใช้งานไม่พบอาการนะครับ อาการเสียของเขาเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดว่าเวลามันเล่นแล้วดับนะครับ แล้วพัดลมมันหมุนรอบเร่งแรงเนี่ยใช่ไหมครับ ส่วนมากเนี่ยอาการเสียของเขาเนี่ยมันจะมาจากตัวชิปมากกว่านั่นเองครับ แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาลอง test ดูก่อนว่ามันจะเขาเรียกว่าจอดับแล้วพัดลมเร่งแรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะทำการถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการ test ไปรอบนึงนะครับ ก็คือมันมีอาการดับเหมือนที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็คือจะมีอาการ เร่งรอบพัดลมนะครับ แล้วการ์ดจอก็จะดับนะครับ แต่ตอนเนี้ย มันยังไม่ดับนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผม test เนี่ยไม่ถึง 5 นาทีนะครับ แล้วก็ดับเลย ตอนนี้เรามาดูกันว่ามันจะถึง 5 นาทีไหม อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ตอนนี้ fan speed ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 70% โหลดก็อยู่ 97% นะครับ องศาก็อยู่ประมาณ 70 องศานะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าเราแนะนำไปลูกค้าก็ไม่ซ่อมชิปนะครับ ให้เราเปลี่ยนไปลองเปลี่ยนซิลิโคนไปก่อนเห็นไหมครับ ตอนนี้อุณหภูมิเมื่อกี้ประมาณสัก 69 นะครับ แล้วก็เร่งรอบดับไปละเห็นไหมครับ ภาพหายพัดลมเร่งรอบแรงนะครับ อาการใครที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือพัดลมเร่งรอบดังเนี่ยส่วนมากนะครับ มันจะเป็นอาการมาจากตัวชิปครับผม อันนี้เบาแล้ว เพราะว่ามันดับไปแล้ว แล้วก็มีอาการ restart เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือมันครับ อาการแบบนี้เขาเหมือนประมาณว่ากราฟิกของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าคุณภาพของชิปเนี่ยมันทนความร้อนไม่ไหวนะครับ พอทนความร้อนไม่ไหวเนี่ยมันก็จะมีอาการดับนะครับ แล้วก็จะมีอาการ restart ตัวเองเหมือนเขาเรียกว่าการ์ดจอมันตัด temp นั่นแหละครับผม ส่วนอาการเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ถึงเราจะเปลี่ยนของถูกของแพงเนี่ย ก็อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ผลไหม แต่ถ้าจากตัวการ์ดเนี่ยไม่น่าจะได้ผลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกอาการจอดับและพัดลมเร่งแรงเนี่ยส่วนมากมันจะมาจากชิปนะครับ ตอนนี้ก็คือเครื่องรีขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะลองรื้อไปดูชิปกันนะครับ ดูซิว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนซิลิโคนของเขาแล้วเนี่ยมันจะได้เปล่านะครับ แต่โดยหลาย ๆ ตัวนะครับไม่เกี่ยวเนาะ แต่ตัวเนี้ยเราลองดูก่อนนะครับ เผื่อมันลดอุณหภูมิได้มันอาจจะ มันอาจจะฟุกผ่านก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ส่วนมากมันจะมาจากตัวชิปเลย คือชิปเนี่ยมันทนความร้อนไม่ไหวหรือตัวคุณภาพกราฟิกของเขาเนี่ยมันเริ่มรับไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนมากอาการพวกนี้อาจจะซ่อมได้แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ถ้าเกิดให้ดีนะการ์ดจอติดอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ ถ้าเกิดซ่อมชิปเนี่ยมันมีโอกาสที่ชิปจะดับนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอรื้อมาดูชิปกันนะครับ ว่าชิปของเขาจะเป็นแบบไหนเนาะแล้วดูซิลิโคนเขาที่ของถูกเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารื้อดูกัน ตอนนี้ก็ เราแกะมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับ ว่าดูสภาพชิปโดยรวมๆเรามาเช็ดซิลิโคนก่อนนะครับ ดูสีชิปก่อน ก็คือการเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ แต่ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเรา เอากลับไปใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจจะต้องการเลี่ยงการเล่นเกมนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการโหลดหนักๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีโหลดหนักๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ถ้าเล่นเกมเมื่อไหร่ก็จะดับทันทีนะครับ เหมือนตามที่เขาโน้ตไว้นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นชิปแบบนี้เลย TU 116-300-A1 นะครับ ถ้าเกิดอาการนี้ถ้าจะหายขาดนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนชิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนซิลิโคนไปก่อนดูซิว่ามันจะมีอาการเขาเรียกว่าตัดดับไหมซิลิโคนเนี่ย ปกติมันจะลดได้ 4-5 องศานะครับ อาจจะช่วยได้นะครับ หรือว่าช่วยไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่โดยมากแล้วอาการดับแล้ว restart นะครับ ส่วนมากเนี่ยมันมาจากตัวชิปนะครับ ชิปเนี่ยกราฟิกของเขาเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วนะครับ พอเขาเรียกว่าตัวมันใกล้เสียนั่นเองนะครับผม มันก็จะมีอาการประมาณนี้แหละ มีพัดลมเร่งรอบแรงและภาพหายนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการใส่ซิลิโคนแล้วเราทำการ test กันอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เราก็เปลี่ยนซิลิโคนเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะมาทำการ test กันนะครับ ว่าการเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมนะครับ แต่เท่าที่ดูจากงานนะครับ ไม่น่าจะช่วยได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมา test กันนะครับ ดูซิว่ามันจะกี่นาทีดับนะครับ จากที่เรา test กันตะกี้นะครับผมรู้สึกไม่ถึง 2-3 นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตัวเนี้ยเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหน ดูซิว่ามันลดอุณหภูมิได้กี่องศานะครับ แล้วการลดอุณหภูมิเนี่ยมันช่วยได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตอนเนี้ยเราก็จะมา test กัน ตอนนี้อุณหภูมิของเขาก็อยู่ประมาณสัก 59 องศานะครับ ก็ run ยังไม่ได้ 1 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้เราดูไปก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะมีการเร่งรอบ speed มันหรือเปล่านะครับ ของเดิมนะครับจอกถ้าเกิดว่ามันจะดับนะครับ อุณหภูมิของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 69-70 องศานะครับ มันก็จะ full speed ของพัดลมนะครับ แล้วมันก็จะดับไปนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้ง fan speed แบบ auto นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปรับเป็นแบบ ตั้งแบบว่าเป็นแบบ manual นะครับถ้าปกติเราจะ test manual ประมาณสัก 80% นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการดูว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยของตัวการ์ดเนี่ยมันจะทนไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากอุณหภูมิของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่ยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ง test ได้ เพิ่งแค่นาทีเดียวเองโอเค เดี๋ยวผมจะดูไปก่อนนะครับ ว่ามันจะอยู่ได้ถึง 5 นาทีไหมซึ่งของเดิมเนี่ยก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนซิลิโคนเป็นของยี่ห้อ Kingpin เนี่ยจากซิลิโคนที่ลูกค้าโน้ตมานะครับ คือหลอดละ 80 บาทครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่าซิลิโคน Kingpin มันจะเอาอยู่ไหม จากเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่เนาะอุณหภูมิก็เริ่มขึ้นมาแล้ว 66 องศานะครับ เพราะว่าจากที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ sink ระบายความร้อนของรุ่นนี้นะครับ มันจะค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เปลี่ยน Kingpin แทบจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิปไป มันเหมือนว่ามันเห็นผลแค่ 1-2-3 องศาครับ มันไม่ได้ลดเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เรามาดูตัวนี้ซิว่ามันจะลดได้เยอะขนาดไหน ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ full speed นะครับ ดูซิว่าการลด อุณหภูมิของเขาสัก 1-2-3 องศาเนี่ย มันจะช่วยอาการ fan speed ได้ไหม ถึงตอนนี้ยังไม่ออกอาการนะครับ อุณหภูมิของเขาก็ยังอยู่ประมาณสัก 67-68 อยู่ เดี๋ยวผมก็ทำการพักคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไม่รู้ว่ามันจะดับตอนไหน ถ้าเกิดว่ามันดับปุ๊บ ผมก็จะมาถ่ายเลยแล้วกันนะครับ ว่าการเปลี่ยนซิลิโคนไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ โอเค เพราะว่าการพวกเร่งรอบ speed เนี่ยส่วนมากมันเสียมาจากตัวชิปซะส่วนมาก ไม่เกือบเขาเรียกว่าจะแทบจะ 100% เลยนะครับ มันเสียมาจากตัวชิปนะ เพราะพวกเร่ง speed นะครับผม ไม่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ อาการเร่ง speed แต่โดยมากแล้วจะเป็นแบบนั้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ดับแต่อุณหภูมิเห็นนะครับ ใกล้เคียงกับซิลิโคนธรรมดาเลยนะซิลิโคนหลอดละ 80 บาท มันเหมือนตัว sink เนี่ยครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิป test sink ของตัว Gigabyte พวกรุ่น sink ประมาณเนี่ยครับ sink ของเขาก็จะลักษณะทรงๆแบบเนี้ย sink มันเหมือนว่าออกแบบมาระบายความร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ถ้ารุ่นอื่นๆเนี่ย sink มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ แต่ sink เนี่ยก็คือเปลี่ยนซิลิโคนธรรมดากับ Kingpin หรือมีของมียี่ห้อเนี่ย มันลดได้ประมาณสัก 1-2 ลดไม่ถึง 5 องศาเลยซ้ำนะครับ เท่าที่เคย test มาเนี่ยประมาณ 2-3 องศาเอง ไม่ค่อยลดเยอะเท่าที่ควรนะครับผม มันไม่เหมือนตัวอื่น ตัวอื่นนี่คือเราเปลี่ยนซิลิโคนไปนี่เห็นผลทันตาเลยนะครับ บางตัวลดไป 10 องศาเลย แต่ตัวเนี้ยยังไม่มีอาการดับเลยนะ test มาได้ 3 นาทีแล้วจะนานกว่าตะกี้เนาะ โอเค ดูซิว่าจากที่ผมก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปผม test ไปประมาณไม่ถึง 5 นาทีก็ดับนะครับ จากที่ผมเริ่มถ่ายคลิปครั้งที่ 2 ที่ทำการถ่ายคลิป รู้สึกไม่ถึง 3 นาทีด้วยมั้งเนาะตอนที่เราถ่ายกันไม่ถึง 5 นาทีแล้วกันผมจำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิด test ไปก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะดับไหม fan speed ของเขานี่ก็อยู่สักประมาณ 70% โหลดเขาก็อยู่เกือบ100โอเค เราดูกันไปตอนนี้มันยังไม่ดับนะครับ ถ้าดับเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายคลิปแล้วกันผมพักคลิปไปก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ test มาได้สัก 15 นาทีแล้วครับ อยู่ได้เฉยนะครับ เพราะว่าของเดิมนะครับตอนที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ ก็รอบแรกที่ผมทำการ test ก่อนที่จะทำการถ่ายคลิปนะครับ test ได้ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ แล้วรอบ2นะครับก็ test ตอนที่เราถ่ายคลิปนะครับ ก็ไม่ถึง 5 นาทีเหมือนกันนะครับ อุณหภูมิของเขาก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณสัก 70 องศาครับ fan speed ก็อยู่ประมาณนี้ 70% นะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ดับผมก็จะทำการ test ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ว่าการเปลี่ยนซิลิโคนก็ช่วยได้แฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับผม โอเค ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าว่าเราจะ test ถึงประมาณสัก เอาสักหนึ่ง เอาสัก ถ้าเกิดว่าไม่ดับตอนไหนก็ปล่อยไปเรื่อยๆกันนะครับ เต็มที่ก็สักขอ test สักประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ไหม ว่าการเร่งรอบ speed พัดลมจะเปลี่ยนซิลิโคนหายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซิลิโคนของที่เป็นแบบมียี่ห้อเนี่ยมันช่วยได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนรอสักประมาณถ้าเกิดมันไม่ดับก็อีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยมาถ่ายใหม่แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ test มาได้ 32 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอาการดับหรือว่า full speed ของพัดลมนะครับผมก็คือเหมือน งานเหมือนจะผ่านเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ไปอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ไหมถ้าเกิดได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าฟลุกมากๆนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยอาการว่า พัดลมเร่งรอบ speed นะครับ เปลี่ยนซิลิโคนไปโดยมากแล้วไม่หายนะครับแต่ตัวนี้หายก็ถือว่าโชคดีไปครับ อุณหภูมิของเขา 70 องศาเหมือนกันนะครับ แต่มันน่าจะมีส่วนอื่นที่ซิลิโคนมันอาจจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นของเขาเลยเนี่ยซิลิโคนเดิมๆเนี่ยไอ้นั่นมันน่าจะตกประมาณสัก 71-72 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ test ต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ test มาได้สักประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีดับนะครับ น่าอาจจะฟลุกผ่านไปแล้วก็ได้นะครับผมอาการ fan speed นะครับ แล้วก็ดับ restart นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ การเปลี่ยนซิลิโคนมันจะช่วยได้นะครับ แต่บอกเลยนะครับ ไม่ได้ช่วยได้ทุกตัวนะครับ อันนี้อาจจะฟลุกเฉยๆนะครับ อุณหภูมิของเขาเนี่ยจากที่ของเดิมๆเลย ถ้าเป็นซิลิโคนธรรมดาเนี่ยก็น่าจะตกอยู่ประมาณสัก 72-73 องศา ก็เดี๋ยวเราก็ น่าจะเพียงพอกับการ test นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะดับมันก็คงดับไปแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆการ์ดจอตัวไหนคนไหนที่เขาเรียกว่า เล่นๆไปแล้ว fan speed มัน run นะครับแล้วภาพดับนะครับ เบื้องต้นก็ลองเปลี่ยนซิลิโคนไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะฟลุกนะครับผมเหมือนการ์ดจอตัวนี้ โอเคนะครับการ์ดจอตัวนี้ก็น่าจะ test เพียงพอแล้วครับ เพราะของเดิมเนี่ยผม test ได้ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับ แต่ตัวเนี้ย test ได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ